มาตามกันกับนะคะเรื่องของผับบาร์กันก่อนโอ้โหวันนี้เป็นข่าวพาดหัวกันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับเลยนะคะมีข่าวกันออกมาว่าอุยสอคงจะ กว่าจะได้เปิดเนี่ยนะคะคงยาวนั่นแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้ไปไปมาๆเนี่ยเรื่องของคลัสเตอร์นะคะผู้ป่วยโควิดเนี่ยมาอยู่ที่ผับบาร์นี่แหละที่ทำให้เป็นปัญหาเนี่ยนะคะกันอยู่ในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นเมื่อวานคุณผู้ฟังคะ ทางด้านตัวของคุณอนุทินค่ะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าไอ้ที่พบนะคะการติดเชื้อในหลายคลัสเตอร์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเตรียมที่จะเลื่อนละในเรื่องของการเปิดผับเปิดบาร์นี่แหละ โดยบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าคลัสเตอร์ต่างๆเนี่ยเกิดมาจากการที่ผู้ประกอบการค่ะและผู้เข้ารับบริการละเมิดมาตรการที่รัฐบาลและกระทรวงเนี่ยย้ำเตือนตลอดเวลาคือถ้าหากว่าเราไม่มีจิตสำนึกมีโรคระบาดเยอะๆแต่ยังไม่ระวังยังรักความสนุกก็ทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเพราะว่าเป็นเรื่องที่ป้องกันได้แต่ถ้าใครป่วยเราก็ได้แต่รักษาไม่รู้ว่าจะเอาผิดกับใครยังไงเพราะเป็นเรื่องของจิตสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวมแล้วค่ะ ซึ่งก็เห็นใจสถานบันเทิงนะผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยที่ยังเปิดบริการไม่ได้คุณอนุทินบอกเลยก็อนุญาตนะอนุญาตให้ปรับเป็นร้านอาหารได้แต่พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นผู้ที่อนุญาตในส่วนนี้ก็ต้องรับผิดชอบทางตำรวจและผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะต้องไปตรวจสอบหากพบว่าไม่ทำตามที่ขอก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะและแน่นอนว่าทางกรมควบคุมโรคก็ต้องคิดค่ะว่าที่จะเปิดวันที่15มกราคมนี้ยังจะเปิดได้อยู่หรือเปล่าเพราะไม่มีการทำโควิด free setting เลยไม่ใช่จะบอกว่าจะมาตัดสินใจจากแค่เพียงราย2รายมันไม่ใช่เพราะมันทั้งหมดเลย เพราะถามย้ำบอกว่าการพิจารณาเปิดสถานบริการในวันที่16มกราคมนี้จะมีแนวโน้มยังไงคุณอนุทินก็บอกเลยค่ะคุณผู้ฟังบอกว่าคงจะต้องพิจารณาให้หนักกว่านี้ค่ะคือถ้าเป็นผมเนี่ยก็คงไม่ให้เปิดซึ่งก็ได้แต่เสนอความเห็นเนื่องจากอำนาจสุดท้ายนั้นไม่ได้อยู่ที่ผมพอถามถึงฉากทัศน์นะคะที่ว่าหากไม่ได้รับความร่วมมือก็อาจจะพบผู้ติดเชื้อถึงวันละ 30,000 รายหลังปีใหม่คุณอนุทินก็บอกว่ายังเป็นแค่เพียงกลุ่มเดียวที่ไม่ให้ความร่วมมือแต่ว่ากิจกรรมเขาดาวเนี่ยยังได้รับความร่วมมือจากประชาชนบางส่วนก็อยู่บ้านช่วยได้เยอะมากมีแต่บางกลุ่มเนี่ยนะคะที่ไม่มีความรับผิดชอบที่ทำให้เกิดปัญหาแทบทุกภาคก็โชคดีที่รัฐบาลนั้นจัดวัคซีนให้ถ้าไม่ได้รับเนี่ยคงแย่กว่านี้นะคะ ทีนี้ทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคเองก็พูดถึงต้นเหตุนะคะในการแพร่เชื้อเนี่ยว่ามาจากสถานประกอบการร้านอาหารกึ่งผับกึ่งบาร์เนี่ยแหละค่ะว่าประเทศไทยนะคะในช่วงคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยมีการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็เฉลิมฉลองกันเป็นจำนวนมากก็ส่งผลให้หลายเมืองนะคะมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นคือเดิมเนี่ยติดเชื้อสูงสุดที่กรุงเทพแต่ว่ามาวันนี้ชลบุรีค่ะมีผู้ติดเชื้อสูงสุดอุบลราชธานีมีรายงานติดเชื้อถึง328รายรวมไปถึงนะคะจังหวัดภูเก็ตจังหวัดเชียงใหม่สมุทรปราการแนวโน้มการติดเชื้อระยะหลังในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ เกิดมาจากการทำกิจกรรมรวมตัวกันค่ะโดยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยและก็อยู่ในห้องปิดอับอย่างเช่นร้านอาหารนะคะแล้วก็ร้านอาหารกึ่งผับบาร์นี่แหละค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะทางอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยผับบาร์คาราโอเกะทางศบคไม่มีนโยบายให้เปิดนะคะแต่ว่าก็มีหลายร้านแหละค่ะมาขอเปิดเป็นร้านอาหารทีนี้พออนุญาตไปแล้วเนี่ยแทนที่จะ เปิดผับบาร์อย่างเมื่อวันที่2มกราคมนะคะที่ผ่านมานะคะแทนที่จะเปิดเป็นผับเป็นบาร์เนี่ยเมื่อวันที่2ที่ผ่านมานะคะทางอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ไปสังเกตข้างนอกเนี่ยเป็นร้านอาหารค่ะนอกอาคารนะคะอากาศก็ถ่ายเทสะดวกดีทีนี้พอดึกๆครับปิดม่านแล้วก็โต๊ะเก้าอี้ก็แน่นไปหมดมีเวทีมีเครื่องเสียงพอสอบถามผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็พบว่ายังมีการส่งเสริมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยคุยกันเสียงดังมีร้องเพลงเต้นรำเหมือนผับบาร์เลยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยก็ไปแจ้งความแล้วก็ดำเนินมาตรการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและทางคุณอนุทินเองก็กำชับเลยค่ะกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดว่าให้เข้มงวดในสถานที่เสี่ยงต่างๆเหล่านี้คือถ้าหากว่าสถานที่ไหนก็ตามเนี่ยไม่ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดให้ดำเนินการตามกฎหมายทันทีนี่แหละค่ะทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะก็ให้สัมภาษณ์กันเอาไว้